ต่อเนื่อง คลิปนี้ ให้หัวข้อต่อเนื่องเลย ตนุจันทร์ที่ควรศึกษา กับผมนายมงคล บุผา เป็นผู้บันทึกวิดีโอชุดนี้ ตนุจันทร์ท่านใดที่เรียนโหราศาสตร์ไทยเคยได้ยินตนุจันทร์บ้างไหม เอาละท่านที่เคยได้ยินมาแล้ว คงจะพอเข้าใจ บางท่านอาจจะเข้าใจแต่ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง บางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังเลยว่าตนุจันทร์มันเป็นอย่างไร เอาละ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่องตนุจันทร์ นี่คือดวงฤกษ์ ดวงฤกษ์หนึ่ง มีผู้ มาปรึกษา ได้ขอดวงฤกษ์ที่จะอัญเชิญพระพุทธรูป อัญเชิญพระพุทธรูปประดิษฐานเข้าสู่ที่ ตั้ง <coughs> ผมก็ให้ฤกษ์ไปตามนี้เลยนะวันเดือนปี นะครับ ความสำคัญของ การให้ฤกษ์แต่ละครั้งเนี่ย ผู้ที่ให้ฤกษ์จะต้องถาม ผู้ที่มาขอฤกษ์ให้เข้าใจเสียก่อนว่าจุดประสงค์นั้นเขาขอฤกษ์เกี่ยวกับอะไร เมื่อทราบจุดประสงค์ของผู้ที่มาขอฤกษ์แล้ว โหรผู้ให้ฤกษ์ จะต้องคุยกับดวงดาว อารมณ์แบบว่าคุณจะต้องคุยกับดวงดาวได้ จะต้องสื่อกับดวงดาว จะต้องคุยกับดวงดาว คุยให้รู้เรื่องว่าดวงดาวในแต่ละวันเนี่ย เขาต้องการอะไร ดวงดาวในแต่ละวันเนี่ย เขาสื่อความหมายถึงอะไร เขาส่งซิกส่งสัญญาณอะไรในแต่ละวันแต่ละวัน โหรนั่นแหละจะเป็นผู้ที่สื่อ ถึงดวงดาวหรือรับคำบัญชาหรือองค์การจากดวงดาวเข้าใจไหม นี่แหละคือความสำคัญในการให้ฤกษ์ ส่วนการคำนวณที่เป็นภาพคำนวณอะไรก็แล้วแต่นะตีวางได้ตีวางนวางโรคพิษไม่พิษ อะไรก็แล้วแต่จะไปคำนวณอะไรก็แล้วแต่อันนั้นน่ะมัน เป็นส่วนสำคัญในชั้นหลังๆอย่าไปยกเอาเป็นสายเอกนะผมบอกซะก่อนในการให้ฤกษ์แต่ละครั้งเนี่ย นวางตีวางนวางตียางรูปพิษอะไรก็แล้วแต่นะ ข้างขึ้นข้างแรมดิถีอะไรก็ว่าแต่การละยงการละโยกอะไรก็แล้วแต่กนกนารีนารีพิฆาตอะไรก็แล้วแต่นะ ไอ้ภาคคำนวณเหล่านั้นน่ะใช้ได้แต่ให้ความสำคัญในขั้นหลังสุด อย่าเอามาเป็นทางเอกถ้าเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นทางเอกเมื่อไหร่เตะกันหมดตัดขากันหมดสุดท้าย ผู้ที่ให้ฤกษ์ ก็ไม่มั่นใจเลยว่าเอ้ยตกลงกูให้ฤกษ์นี่ ดีบอกว่าไอ้กลาโยกบอกตรงนี้มันไม่ดี เฮ้ย ไอ้ตรงนี้คำนวณว่าอันนี้ดีอันนี้ยกเว้นอันนี้ไม่ยกเว้น เห็นไหมมันเตะกันหมดไอ้ภาพคำนวณอ่ะผมจึงบอกว่าไอ้ภาพคำนวณต่างๆระหว่างตียางรูปพิษรูปเพิดอะไรนั่นน่ะกนกนารีนารีพิฆาตหรืออะไรนั่นน่ะ ให้ความสำคัญในชั้นหลังเลย ถ้ามันไปขัดแย้งกับ สื่อดวงดาวให้ตัดทิ้งไปเลย ให้เอา ภาษาดวงดาวมาเป็นทางหลัก ภาษาดวงดาวคืออะไรเหมือนกับท่านคุยกับดวงดาว จริงๆโหรที่แตกฉานเขาคุยกับดวงดาวได้ เขาคุยได้เขารู้แล้วว่าในแต่ละวันน่ะดวงดาวเขาสื่ออะไร ดวงดาวเขากำลังสื่อความหมายอะไรดวงดาวเขากำลังบอกอะไรดวงดาวเขากำลังบัญชาการอะไร โหรจะต้องรู้ในแต่ละวันดวงดาวเขาสื่ออะไรดวงดาวเขาพยายามที่จะพูดอะไรกับเรา โหรจะต้องรู้ โหรจะต้องรู้นี่แหละคือความสำคัญที่เรียกว่าโหรพูดกับดวงดาวได้ ไม่ใช่เรื่องตลกนะใครบอกเรื่องตลก เพราะอะไรไม่โหรเขาจึงสามารถพูดกับดวงดาวได้ พูดกับดวงดาวได้เพราะว่าโหรที่แตกฉานเนี่ยในดวงดาวแต่ละดวงทั้ง10ดวงเนี่ย เขาสามารถแปลเป็นวัตถุสิ่งของ ทั้งนามทั้งรูปได้หมด แปลได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นหม้อไหกระมังถ้วยชามต้นไม้ แปลได้หมดเลยดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยเขาทำหน้าที่แปลเข้าผสมได้หมดเลย นี่แหละโหรที่เก่งจะต้องชำนาญในเรื่องนี้เป็นหลักสำคัญที่สุด มันก็จะมาเข้าในจุดของตนุจันทร์ กับดวงฤกษ์ที่ควรศึกษา ตนุจันทร์เนี่ยเขาเป็นตัวสื่อนะ ถ้าอยากจะคุยกับดวงดาวในวันนั้นๆน่ะ โหรจะต้องดูที่ตนุจันทร์ ตัวตนุจันทร์ไม่ต่างอะไรกับ ดวงดาวเขากำลังที่จะบอกเรา ดวงดาวเขากำลังที่จะสื่อกับเราว่าวันนี้นะ ฉันจะกำหนดอย่างนี้นะวันนี้นะฉันจะกำหนดอย่างนี้นะนั่น โหรสื่อกับดวงดาวในวันนั้นๆโดยอาศัยตัวตนุจันทร์ ฉะนั้นตัวตนุจันทร์จึงเป็นจุดสื่อจุดประสงค์ของดวงฤกษ์ในวันนั้นๆเป็นจุดสำคัญ ที่สุดเป็นยอดของปีระมิดในการให้ฤกษ์อันนี้สมควรจะจำไว้ มาดูว่าดาวจันทร์สถิตในราศีตุล เดือนเกษตรดาวศุกร์ ดาวศุกร์ตอนนี้เป็นตนุจันทร์สถิตอยู่ในราศีธนูอยู่ในเรือนสุภภพของจุดลัคนา ตัวดาวศุกร์ วันนี้ตัวดาวศุกร์เป็นตนุจันทร์เราต้องดูว่าวันนี้ตัวดาวศุกร์เป็นตนุจันทร์เว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสื่อถึงอะไรวะถ้าลองคิดไปในใจดิ พยายามแปลความหมายของดาวศุกร์ให้เป็นวัตถุสิ่งของดิ มันแทนอะไรได้บ้างตัวดาวศุกร์ความรักความรักละง่ายๆเลย basic ที่โหรมักจะจำกัน เงินทองเงินทองอีกเห็นไหม ความรักเงินทอง basic เลยอะไรอีก ส่วนใหญ่แปลได้แค่นี้ แปลกันได้แค่นี้ความรักเงินทองความรักเงินทองเห็นไหม ทำไมศึกษาโหราศาสตร์แปลดาวศุกร์กันได้แค่นี้ผมถามหน่อยดิ แปลให้มากอะ ขยายความหมายดาวศุกร์ให้มากกว่านี้ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เหรอถ้าไม่ได้ก็ไปศึกษาใหม่เรียนใหม่ ดาวศุกร์เนี่ยเขายังมีความหมายมากกว่าคำว่าเงินทองหรือความรักอีก ดาวศุกร์คืออะไรดาวศุกร์คือราชาผมบอกแล้ว ธาตุเดิมของดาวศุกร์คือราชาเห็นไหม วันนี้ดวงดาวสื่อถึงอะไรเพราะว่าจันทร์มันเพราะว่าดาวศุกร์เป็นตนุจันทร์ผมบอกแล้วว่า ถ้าเราคุยกับดวงดาวในแต่ละวันนะให้ดูที่ตนุจันทร์เพราะดวงดาวเขาจะบอกอะไรกับเรา ดวงดาวเขาจะสื่ออะไรกับเราให้ดูที่ตนุจันทร์เห็นไหมวันนี้ดาวศุกร์เป็นตนุจันทร์สื่อถึงอะไรสื่อถึงราชาเห็นไหมสื่อถึงความรักสื่อถึงแก้วแหวนเงินทองสื่อถึงของสวยๆงามๆใช่ไหมเห็นไหม ขยายความหมายดาวศุกร์ให้กว้างๆอะไรอีกลองขยายไปคิดในใจ อยากเก่งวิชาโหราศาสตร์โดยที่ไม่ต้องพึ่งทักษะเนี่ย เรียนรู้จากผมแล้วจะเข้าใจนะครับขยายเสีย ราชาไปแล้วแก้วแหวนเงินทองความรักไปแล้วของสวยงามไปแล้วมีอะไรอีกโอ้โหมากมายเลยที่จะขยายได้ ใช่ไหม วันนี้ดาวศุกร์เป็นตนุจันทร์ จากนั้น เราก็ดูอีกว่าเอ้ยมันมีดาวอะไรเข้ามาสัมพันธ์กับดาวศุกร์อีกด้วยเพราะว่าดาวที่มันเข้ามาสัมพันธ์กับดาวศุกร์ มันย่อมเกิดการผสมธาตุ และ สื่อความหมาย ให้ลึกซึ้งและเจาะจงลงไปอีกนั่นเห็นไหมความยาก ผมบอกเลยว่าถ้าเราคุยกับดวงดาวได้มันสนุกตอนนี้ผมกำลังสอนให้คุยกับดวงดาว ให้รู้ว่าดวงดาวเขากำลังสื่ออะไรกับเราแล้วเราอ่านใจดวงดาว ตรงกับที่ดวงดาวสื่อกับเราหรือไม่เรียกว่าใจประสานใจใจเรากับดวงดาวประสานกันดวงดาวคิดอะไรนึกอะไรเราต้องอ่านให้ออกสื่อให้ออก นี่แหละเคล็ดลับของวิชาโหราศาสตร์ไทย ดาวศุกร์เป็นตนุจันทร์ อยู่ในเรือนเกษตรดาวพฤหัส และทำมุมกับดาวพฤหัสอยู่ในราศีเมถุน เห็นไหมครับนี่คือลักษณะดาวศุกร์กับดาวพฤหัสทำมุมเล็งกัน180 องศาเมื่อทำมุมเล็งกันแล้วเกิดอะไรครับเกิดการผสมธาตุเห็นไหมผมบอกแล้ววิชาโหราศาสตร์ไทยเรา เรื่องธาตุทั้งนั้นเลยเป็นเรื่องผสมธาตุทั้งนั้นเลยไม่มีอะไรเลย เบสิกง่ายๆแบบนี้แหละ แต่มันเหมือนกับมีกุมารทองมีพายกระซิบ นี่แหละเบสิกอย่างนี้แหละ เห็นไหมดาวศุกร์ตนุจันทร์เขาผสมธาตุ กับดาวพฤหัสในทางเล็งและยังอยู่ในเรือนเกษตรของดาวพฤหัสอีกเรียกว่าผสมธาตุ2ครั้งเลย ครั้งแรกตนุจันทร์คือดาวศุกร์ผสมธาตุกับดาวพฤหัสในทางเรือนเกษตรตัวใน ราศีธนูผสมธาตุ ครั้งที่2โดยการผสมกันในทางมุมเล็งเห็นไหมเรียกว่าระบบธาตุดาวศุกร์กับดาวพฤหัสมันผสมกันแบบอัดแน่นกันมาก นั่นหมายความว่าวันนี้ตัวตนุจันทร์คือดาวศุกร์มันได้อัดแน่นผสมธาตุกับดาวพฤหัสเห็นไหม มาฟังกันต่อเลยเมื่อดาวศุกร์ ผสมธาตุกับดาวพฤหัส เกิดความอัดแน่น ควบแน่น เมื่อดาวศุกร์ผสมธาตุกับดาวพฤหัส ลองผสมธาตุกันดิมันจะหมายอะไรอีก ลองผสมธาตุ พฤหัสกับดาวศุกร์แล้วแปลมาเป็นรูปวัตถุสิ่งของดูสิ ท่านลองนึกเนี่ยเห็นไหม แค่นี้ ยากไหมยากผมบอกแล้ว มันเป็นเบสิกพื้นฐาน แต่การแปลแม่งโคตรยากแต่ถ้าแปลได้สะใจแปลได้ตรงนะ แม่นยิ่งกว่าตาเห็นอีก พระศุกร์เมื่อผสมธาตุกัน หมายถึง ความสุขอันนิรันดร์ จำไว้นะครับพฤหัสกับดาวศุกร์เมื่อผสมธาตุกันหมายถึงความสุข ความสุขอะไรก็ได้ไม่เจาะจง เอาเป็นความสุขกว้างๆก่อนดาวศุกร์เมื่อผสมธาตุกับดาวพฤหัส มันจะเป็นความสุขกว้างๆนะ เป็นความสุขกว้างๆไม่ได้เจาะจงจะสุขอะไรก็ได้ เช่นสุขแบบเทวดาสุขแบบราชาสุขแบบมนุษย์สุขแบบเศรษฐี สุขแบบพระสงฆ์องค์เจ้าสุขแบบพระอริยเจ้าและสุขในแดน นิพพานก็ได้เห็นไหม เนี่ยผมขยายให้เห็นแล้วเนี่ยนะครับดวงดาวเขาบอกอะไรกับเรา ใจเราสื่อกับดวงดาวได้ไหมสิ่งที่ดวงดาวมันผสมธาตุออกมาใจเรา คิดตามที่ดวงดาวพยายามสื่อกับเราหรือไม่นี่คือเบสิกของระบบธาตุและเป็นหนึ่งเดียว ที่ยากที่สุดในวิชาโหราศาสตร์ไทย มาเข้าเรื่องกันต่อเลยเห็นไหมว่าผมอธิบายแล้วว่า ศุกร์ตนุจันทร์นะครับผสมธาตุกับดาวพฤหัส2ระดับ หมายถึงความสุข แต่มันเป็นความสุขกว้างๆสุขอะไรก็ได้นะ แต่ดาวพฤหัสตัวนี้ เขาเป็นประเดี๋ยวมาฟังประเดี๋ยวจะเล่นประอีกประคำว่าประเนี่ยหมายถึงอดีต ประหมายถึงอดีตหรือสิ่งที่ผ่านมาแล้วจำไว้นะครับประหมายถึงอดีตหรือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ตลอดจนสัมปรายภพหรือโลกของคนตายโลกแห่งวิญญาณ ตลอดจนภพภูมิสวรรค์ตั้ง6ชั้นพรหม16ชั้นและแดนนิพพาน เห็นไหม นี่แหละการสื่อถึงดวงดาวเห็นไหม เบสิกง่ายๆแปลคำว่าประตูเดียวเห็นไหมผมขยายได้ขนาดไหน ประตูเดียวผมขยายความหมายได้ขนาดไหน ผมบอกแล้วถ้าเข้าใจระบบธาตุนะ มันไม่มีอะไรหรอก ที่จะยิ่งใหญ่กับคำว่าธาตุ ไม่ต้องไปเล่นลูกผสม ลูกอีแอบอะไรมันต้องไม่ต้องมาเล่นผสมกันเลยแปลธาตุให้ได้จบ ตัวพระหัตถ์หมายถึงอดีต หรือสิ่งที่ผ่านมาสิ่งนมนานตลอดจนสัมปรายภพโลกวิญญาณ โลกเทวดาพรหม16ชั้นตลอดจนพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าและแดนนิพพาน แต่พระหัตถ์ร่วมธาตุลมดูนะครับอธิบายต่อเลยธาตุล้วนๆ พระหัตถ์ร่วมธาตุลมกับดาวจันทร์เมื่อร่วมธาตุลมเรียกว่าตีโกณ กับดาวจันทร์เกิดการผสมธาตุกันในทางร่วมธาตุลมเห็นไหม อะไรก็ธาตุทิ้งธาตุไม่ได้หรอก พระหัตถ์กับจันทร์เมื่อผสมธาตุกันอ่ะ ท่านลองคิดบ้างหมายถึงอะไร พระหัตถ์กับจันทร์เมื่อผสมธาตุกันแล้วหมายถึงอะไร ลองใช้สมองอ่ะลองคิดก่อนคิดผิดคิดถูกช่างมัน พระหัตถ์กับจันทร์จำไว้นะครับหมายถึงผู้ขอ ผมแปลพิสดารไหม พิสดาร พระหัตถ์เมื่อผสมธาตุกับจันทร์หมายถึงผู้ขอ ผู้ขอก็คือใครนะสมโนสมณะไงใช่ไหม ฉะนั้นพระหัตถ์กับจันทร์ แปลให้ตรงตัวเลยหมายถึงพระ หรือนักบวช เห็นไหม และเมื่อพระหัตถ์มันเป็นประ หมายถึงอดีตหรือโลกวิญญาณ มันจึงเน้นไปว่า พระพุทธรูปที่ได้ พระพุทธรูป ที่ได้มีการสืบทอดวัฒนธรรมโดยปั้นเป็นองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่อดีตกาลมาแล้วเห็นไหมชัดไหม ประหัตถ์ร่วมธาตุกับดาวจันทร์เป็นผู้ขอแปลตรงตัวคือพระแต่เป็นพระพุทธรูปที่นิยมปั้นสักการะบูชามาตั้งแต่อดีต ชัดไหมนี่แหละเรื่องระบบธาตุ เข้าใจภาษาดวงดาวถ้าเราเข้าใจภาษาดวงดาวมันไม่ยากเลยฉะนั้นตัวตนุจันทร์คือดาวศุกร์สื่อถึงคำว่าพระพุทธรูป เห็นไหมศุกร์ตนุจันทร์สื่อถึงคำว่าพระพุทธรูป เพราะว่าดวงฤกษ์นี้ผู้ขอต้องการที่จะอัญเชิญพระพุทธรูป ประดิษฐ์ขึ้นสู่สถานที่ตั้ง เห็นไหมตัวตนุจันทร์มันสื่อถึงตามจุดประสงค์ชัดเจนไหม นี่แหละที่ผมบอกว่าเข้าใจดวงดาว เอาใจเราไปใส่ดวงดาว เอาดวงดาวมาใส่ใจเรา สื่อให้เห็นอ่านให้ออกดวงดาวสื่ออะไรกับเรา ดวงดาวกำลังที่จะบอกอะไรกับเรา เราต้องอ่านให้ออกแปลให้ถูกต้อง เราถึงจะเข้าใจ ถึงจะมีพายกระซิบ ถึงจะมีกุมารทอง นี่แหละเบสิกง่ายๆ แต่แม่งโคตรยาก นะครับ เบสิกง่ายๆในการอ่านเรื่องธาตุแต่แม่งโคตรยาก นะครับใช้คำไม่สุภาพไม่เป็นไร ฟังเอาสนุกเอาฮาเนาะเอาสนุกเอาฮาชัดเจนแล้วว่านี่คือดวงฤกษ์ที่สื่อถึง พระพุทธรูป นะครับแต่ผมกลับให้ฤกษ์ที่พิสดารไปอีก แหมผมให้ฤกษ์ทั้งทีแล้วแหมมันจะไม่พิสดารมันก็ยังไงหรือเอาละ ตัวตนุจันทร์มันสื่อถึงคำว่าพระพุทธรูปเรียบร้อยแล้ว ตรงกับฤกษ์ที่เขาจะขอละคือขอต้องการฤกษ์ที่จะอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นสู่สถานที่ตั้ง ทีนี้ไอ้ราศีเมถุนนะผมจะบอกให้นะไอ้ราศีเนี่ยใครจะแปลความหมายไปอย่างไรก็ช่างโหรฝรั่งมังค่าหรือโหรใครจะแปลอะไรเป็นก็ช่าง แต่ราศีเมถุนนะมันเป็นราศีที่สื่อ เป็นประตูมิติ ผมบอกให้เลยนะ ราศีเมถุนเป็นประตูมิติ เชื่อมระหว่างวิญญาณกับโลกมนุษย์เชื่อมสามโลกเชื่อมเป็นประตูแห่งการเชื่อม ภพภูมิ ผมกำหนดได้ว่า ดวงฤกษ์นี้มันจะเป็นการเชื่อม เป็นประตูมิติฉะนั้นดวงฤกษ์นี้ถ้าได้ ถึงเวลามหาฤกษ์เที่ยง 39 นาที จะเกิดปาฏิหาริย์เป็นมงคลแก่ผู้ที่อัญเชิญ พระพุทธรูปประดิษฐ์ขึ้นที่ประทับ ผมจะให้ประตูมิติมันเปิด เพราะว่าราศีเมถุนเป็นประตูแห่งมิติ ผมจงใจเลย แต่เป็นการเปิดประตูมิติ เป็นภพภูมิของอริยะเจ้า จะประทานพรและอำนวยความสะดวกและความเป็นมงคล เห็นไหมอ่านดวงดาวแค่นี้ เบสิกง่ายๆแต่แม่งโคตรยากแต่ถ้าอ่านดวงดาวได้แปลธาตุได้สนุก แค่นั้นไม่พอผมยังเล่น ซึ้งไปอีกคือผมอาศัยดาวเกตเห็นไหมว่าดาวเกตมันอยู่ในเรือนดาวพฤหัส เกตเนี่ยผมบอกว่าจุดใหญ่ๆคือวิญญาณ คือการดลบันดาล เกตนี่คือการดลบันดาล ผมให้ดาวเกตอยู่ในเรือนพฤหัสหวังที่จะให้ดาวเกตดลบันดาล เป็นการดลบันดาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นนิมิตหมายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ เพราะว่าอาทิตย์กับศุกร์เห็นไหม เป็นคู่สมพล ผมบอกแล้วว่าดาวอาทิตย์ถ้าจะเล่นเป็นหมวดของราชาได้ จะต้องอาศัยดาวศุกร์เข้าแปรธาตุใช่ไหม ถูกต้องตอนนี้อาทิตย์โดนดาวศุกร์เข้าแปรธาตุ จึงเป็นราชา เป็นราชา ราชาของอะไรกลับไปมองที่พระหัตถ์ ราชา องค์นี้ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชัดไหม แค่นั้นไม่พอผมยังเล่นผนวกอีกว่าไม่เพียงแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเปิดประตูมิติหรืออาจจะเสด็จมา อันนี้แล้วแต่นะ เพราะว่านี่คือประตูแห่งมิตินะ ยังมีเห็นไหม3 กับ 6 เป็นดาวคู่มิตร หมายความว่าพระองค์ไม่ได้เปิด หลังจากเปิดประตูมิติแล้วพระองค์ไม่มาพระองค์เดียวแต่จะมาพร้อมด้วยเหล่าบริวาร คู่มิตรหนึ่งคู่เห็นไหมคู่มิตรคือบริวารเกตคือการดลบันดาล เป็นการดลบันดาลเพื่อความเป็นสิริมงคล ชัดหรือยังครับอธิบายแค่นี้พอนะอย่าอธิบายมากเลย นะ มันจะลึกซึ้งไปอีกและผมกำหนดเวลาเที่ยง39นาทีเป็นเวลามหาฤกษ์ เมื่อเวลาเดินเข้าสู่เที่ยงจุดลัคนาก็ค่อยๆเข้าสู่ราศีเมษพยัคฆ์คำราม เวลาก็เดินไปเดินไปเที่ยง5นาทีซึ่งเที่ยง10นาทีจนถึงณเวลา เที่ยง35นาทีเมื่อเที่ยง35นาที เวลาเลิกกระโดดเกาะเข้าที่อังคาร พอเกาะที่เที่ยง39นาที ล้างฤกษ์ ระบบนาทีฤกษ์กระตุ้นที่ดาวอังคารทันทีเลย จะเกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือรางฤกษ์ขึ้น จะเกิดอิทธิฤทธิ์หรือรางฤกษ์ขึ้นโดยมีดาวอาทิตย์ อยู่ใต้คู่ธาตุน้ำเอาดาวเอารางฤกษ์มันจะเป็นรางฤกษ์อะไร โดยมีดาวอาทิตย์ กับกลุ่มมวลธาตุน้ำประกบล่องลอยกัน อยู่บนท้องฟ้า เมื่อปรากฏนิมิตหมายนั่นแล้วนั่นแหละคือเวลามหาฤกษ์ เที่ยง39นาทีจงอัญเชิญพระพุทธรูปประดิษฐานขึ้นนำพัก สู่สถานที่ประดิษฐ์ แร แค่นี้นะตอนนี้หอมปากหอมคอสวัสดี